รูปโรน่าเหรอคะบอย Before กับ After ใช่ไหมคะเนี่ย เป็นวัยรุ่นใหม่ๆใช่ไหมคะบอย ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่เหรอคะบอย ตอนนางหัดเป็นกะหรี่ใหม่ๆเหรอคะบอย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ
สิบสาม ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากโคตรเหง้าสักหลาดของคุณก่อน
ว่าไงคะบอย วันนี้มีอะไรจะบอกแม่คะ แล้วเอารูปโลน่ากับรูปใครคะเนี่ย มาขึ้นโชว์อะ ฮะ อะไรนะคะ รูปโลน่าเหรอคะบอย Before กับ After ใช่ไหมคะเนี่ย เหลือเชื่อมากเลยค่ะบอย นางมาไกลมากจริงๆนะคะเนี่ย รูปที่ใส่เสื้อแถมปุ๋ยเนี่ย ก็คงจะเป็นตอนที่นางเป็นวัยรุ่นใหม่ๆใช่ไหมคะบอย ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่เหรอคะบอย ตอนนางหัดเป็นกะหรี่ใหม่ๆเหรอคะบอย แม่เข้าใจผิดเหรอคะเมื่อกี้แม่คิดว่าเป็นวัยรุ่นขึ้นใหม่ๆอ่ะค่ะ ที่ไหนได้เพิ่งเป็นกะหรี่ใหม่ๆเนาะ แต่ว่าช่วงนั้นน่ะ ใบหน้านางก็ยัง original อยู่เลยนะคะบอย แล้วก็ดัดผม ทรงวัยรุ่นสไตล์แบบเซอร์เซอร์ ก็คงจะเป็นช่วงฮอตฮิตของวัยรุ่นสมัยนั้นแหละเนาะ แต่งหน้าโทนสีเทาให้เข้ากับเสื้อแถมปุ๋ย นางก็สวยแบบบ้านๆดีนะคะบอย แต่ว่า บอยคะแม่อยากรู้ว่า นางได้แขกบ้างไหมคะ ช่วงที่นางเป็นกะค่ะ ฮะ อะไรนะคะบอยคะ อุ๊ย จริงเหรอคะบอย อย่าบอกนะคะ ว่าบอยก็เป็นลูกค้าของนางอะค่ะ บอยนี่นิสัยไม่ดีเลยนะคะ กินในที่ลับ เผยในไลฟ์สดอะ นิสัยไม่ดีเลยค่ะ ให้เกียรตินางหน่อยสิคะบอย อย่างน้อยอะเราก็เคยเป็นลูกค้าของนางนะคะ ฉะนั้นแล้วอะไม่ว่านางจะทำอาชีพบริการสร้างเสริมความสุขก็ตามเราก็ต้องให้เกียรตินางค่ะบอย แล้วตอนนี้นางก็ได้ดีขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ ก็ดีใจกับนางด้วยก็แล้วกัน แต่ดันมาแขวะแต่เรื่องกะหรี่ นักสืบโซเชียลอ่ะ เขาก็ยิ่งตาดี เจอแบบนี้อ่ะ เขาก็ยิ่งตามสืบตามงัดประวัตินางสิคะ โรน่าคะลูก เบาได้เบานะคะ คำว่ากะหรี่อ่ะค่ะ จำคำที่แม่พูดได้ไหมคะ แม่บอกว่าคนที่พูดนั่นแหละคือคนที่เคยทำมาค่ะ แล้วมันจริงไหมคะ วันนี้อะค่ะ
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน